สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคอฟุตบอลสายนักลงทุนทุกท่าน อยู่กับผมแจ็คคลำเป้าเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องกราบขออภัยด้วยครับ เมื่อวานตัวทีเด็ดหน้าช่องอย่างเซนต์แพทริกไม่มาตามนัดก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องหน้าช่องด้วยครับ แต่ยังไงก็ตามครับสำหรับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวครับเมื่อวานตัวติดดาวอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตามนัดแบบนี้ก็สดชื่นกันไปสิครับสำหรับท่านใดครับโอ้โหสนใจแนวทางดีๆแบบนี้ครับมีให้แค่สมาชิกในกลุ่มครอบครัวเท่านั้นครับทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลย มาลุยกันต่อครับวันนี้มีหยิบยกมาฝากพี่น้องหน้าช่อง1คู่อีกเช่นเคยครับเป็นฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับรอบรองชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างโปรตุเกส U19 ครับวันนี้ต้องลงสนามเจอกับนอร์เวย์ U19 ครับไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กันครับ3นัดที่ผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มทางฝั่งโปรตุเกสครับเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง3นัดคว้า9แต้มเต็มครับโอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งครับแดนกลางที่ smooth แล้วก็แดนหน้าที่เฉียบคมครับทางฝั่งโปรตุเกสโอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงมากไปดูทางฝั่งนอร์เวย์กันบ้างครับ3นัดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้1นัดและเสมอมา2นัดคว้ามา5แต้มครับโอ้โหทำให้ตัวเองเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดครับเสมอกับสเปนมาที่0-0ครับโอ้โหเรียกได้ว่าเกมรับนั้นเหนียวแน่นมากทางฝั่งนอร์เวย์ครับวันนี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้บังคับให้โปรตุเกสครับต้องยิงถึง2เมล็ดครับถึงจะได้เฮกันไปเต็มๆครับแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้แฮนดิแคปสูงนั้นน่าสนใจมากครับเพราะฉะนั้นแล้วครับผลคู่นี้ครับไม่รู้ว่า90นาทีใครจะเป็นผู้แพ้หรือชนะครับเราไม่สนใจคู่นี้ครับเราติดสูงไว้จะปลอดภัยที่สุดครับวันนี้คือตัวทีเด็ดหน้าช่องของผมครับคู่นี้ติดสูงไว้จะปลอดภัยที่สุดครับผลคาดการณ์น่าจะออกมาที่2-1นั่นแหละ สำหรับท่านใดครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวครับทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้โปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับสำหรับรายละเอียดครับเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอนบ่าย 3สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ